เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแด่อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสและบูรพาจารย์วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ซึ่งศิษยานุศิษย์จัดขึ้นในโอกาสวันคล้ายวันมรณภาพของพระราชรัชมงคลเมธีเขมาจาโร อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นประจำทุกปี รวมทั้งได้เชิญอัฐิอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสและบูรพาจารย์รูปอื่นๆของวัดออกมาในการบำเพ็ญกุศลต่อเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์ด้วย ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มีพระบัญชาแต่งตั้งพระเทพวชระเมธี จินตามโย ให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นวาระที่สอง ตามที่สภามหาวิทยาลัยมีมติอนุมัติแต่งตั้งด้วย